คิดยังไงกับพระบ้านเก่าเสาโย้ครับ
ก็มันก็มีให้เราเห็นอยู่นะเราไม่ว่าเขาไม่ดีคือต้องบอกอย่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าคนขายพระเก๊ไม่ดีเพียงแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เขาต้องดูแลครอบครัวเขาเราก็เลือกซื้อเอาเขาไม่ได้บังคับให้เราไปซื้อนะฟังผมช้าๆผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่พูดในหลักของความเป็นจริงนะครับพระเก๊เขาไม่ได้มากระชากคอคุณให้เข้าไปซื้อนะครับคุณไปเห็นกันว่าพระเขาขายถูกแล้วคุณอยากได้เพื่อไปขายได้แพงนะครับมันเกิดจากความโลภนั่นเองคุณเลยเลือกที่จะซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปคิดใหม่พระของแท้หรือที่มันเล่นกันมันไม่มีถูกหรอกครับมันมีราคาที่แบบว่าสมเหตุสมผลและสามารถเลือกที่จะจับต้องได้แต่พอไอ้พระหลักหมื่นอย่างเงี้ยไปซื้อ300 500มันเป็นไปได้ไหมคุณอย่าไปเข้าข้างตัวเองเพราะทุกวันเนี้ยโลกโซเชียลมันเร็วโลกโซเชียลเนี่ยมันเห็นหมดแล้วทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแค่ เอากำเงินเข้ามาหาคำแนะนำพอแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าวันนี้คุณจะไปซื้อพระที่มันถูกในราคาที่จะซื้อได้ไม่แพงอ่ะพระที่มันไม่แพงใช่ไหมแต่คือไอ้รุ่นที่มันเล่นอ่ะมันแพงอยู่แล้วพระแม่ง50,000อย่างเงี้ยมึงโดดซื้อ500อย่างเงี้ยมันคิดว่ามึงจะไปขายได้50,000ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้คุณไม่ได้มีความรู้เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเข้าข้างตัวเองหรือคุณคิดว่า ฟุกไม่มีหรอกฟุกอ่ะมีแต่ฟุก เชื่อผมเถอะ
ฟบ
ไม่มีแต่ฟุกไม่มีฟุกแน่นอนอยู่แล้วเชื่อผมนะ